ลูกเขาก็ ในลำห้วยก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็น ปลาทันบูนะครับ เป็นปลาไม่มีเกล็ดนะครับสำหรับปลาทันบูนะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อน ก็ตัวก็ไม่โตนะครับ เต็มที่ก็ประมาณน่าจะเท่านิ้วก้อยนี่ก็จะเป็นปลากั้งนะครับ ปลากั้งนี่ก็จะมีปริมาณที่หา เยอะเนี่ยนะครับ เป็นปลาหลักๆนะครับ ในลำห้วยนะครับ ในเขานะครับ อีกกลุ่ม มีกุ้งนะครับ กุ้งตามลำธารนะครับ ในเขา นะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่า เนื้ออ่อนเหมือนกันครับ ในเขานะครับ ตัวก็ประมาณเท่านิ้วก้อยของเรานี่นะครับโตเต็มที่ก็ประมาณสักนิ้วโป้งนะครับมาหากันในวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือปลาชนิดต่างๆนะครับ ที่เราหาได้กันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ4 โมงกว่ามาหากันในวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือปลาชนิดต่างๆนะครับ ที่เราหาได้กันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ4 โมงกว่าหมักไว้นะครับ ทำขี้ปลานะครับสำหรับปลา ฮัมบี้นะครับ หรือปลาขาวนะครับ กินกับผักกูด อร่อยนะครับสำหรับกุ้งในลำธารนะครับ นี่ก็คือสัตว์น้ำชนิดต่างๆนะครับ ที่เราเห็นที่ปากครับจะเป็น สีแดงนะครับ นี่นะครับปลาปากแดง อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่าก็ลูกเขาก็ ในลำห้วยก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็น ปลาเนื่องจากว่าจะหมดฤดูเขาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นขาแล้วนะครับ ก็จะออกนะครับ ขึ้นจากน้ำนะครับ แล้วก็ไปอยู่ตามในป่านะ ช่วงนี้ก็กำลังออกลูกนะครับปลากั้งนะครับ ตอนที่เราหามานะ ก็มี อีปุ่มนะ ตัวอีปุ่ม นี่นะครับ อีปุ่มก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เอ็ดที่ปากครับจะเป็น สีแดงนะครับ นี่นะครับปลาปากแดงในเขานะครับ อีกกลุ่ม มีกุ้งครับ กุ้งตามลำธารครับในเขา เนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำปลาชนิดต่างๆนะครับในลำห้วยนะครับ ที่เรามาหากันวันนี้นะครับ ให้ อันนี้นะครับ ก็ ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าปลาปากแดงนะครับ ปลาปากแดงก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ แต่ก็มีเกล็ดนะครับสังเกตได้รู้จักกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม น้อยนะครับ น้ำในลำธารนะครับ เราก็มาหาปลากันนะครับ มาดูกันนะครับว่า ปลาก็จะเป็นปลากั้งนะครับ ปลากั้งนี่ก็จะมีปริมาณที่หา เยอะเลยนะครับ เป็นปลาหลักๆนะครับ ในลำห้วยนะครับ อันนี้ก็ ตำน้ำพริกกุ้งสดอร่อยนะใส่พวกมะกอกนะ อันนี้ก็ ตำน้ำพริกกุ้งสดอร่อยนะใส่พวกมะกอกนะ ช่วงนี้ก็กำลังออกลูกนะครับปลากั้งนะครับ ตอนที่เราหามาปลาก็จะเป็นสีแดงนะครับ บางพื้นที่เขาจะเรียกกันว่าปลามอบนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับปลาปากแดงเกล็ดที่ปากครับจะเป็น สีแดงนะครับ นี่นะครับปลาปากแดง อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่าก็ลูกเขาก็ ในลำห้วยก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็จะเป็น ปลา มีพวกหอยหอม หอยหอมก็ตัวโตอยู่นะครับก็จะเป็นปลากั้งนะครับ ปลากั้งนี่ก็จะมีปริมาณที่หา เยอะเลยนะครับ เป็นปลาหลักๆนะครับ ในลำห้วยนะครับ ก็ลูกเขาก็ ในลำห้วยก็เยอะอยู่นะครับ อันนี้นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ปลา ช่วงนี้ก็กำลังออกลูกนะครับปลากั้งนะครับ ตอนที่เราหามา อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่า ครับ สำหรับปลาทันบูหมกอร่อยนะครับปลาชนิดนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ตำน้ำพริกกุ้งสดอร่อยนะใส่พวกมะกอกนะ
ปลาชนิดต่างๆที่เราได้มีปลาอะไรมั่งนะครับ แต่จะแนะนำให้รู้จักครับ
นี่นะครับปากก็จะเป็นสีแดงนะครับ สำหรับปลาทันบู หมกอร่อยนะครับปลาชนิดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็มี อีปุ่มนะ ตัวอีปุ่ม นี่นะครับ อีปุ่มก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็หมักไว้นะครับ ทำขี้ปลานะครับสำหรับปลา ฮัมบี้นะครับหรือปลาขาวนะครับ
ได้รู้จักกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม น้อยนะครับน้ำในลำธารนะครับเราก็มาหาปลากันนะครับ มาดูกันนะครับว่า ปลา
สำหรับอันนี้ก็จะเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกในลำห้วยในลำธารนะครับ ชาวบ้านก็จะเรียกกันว่าปลาดุกบอครับนี่ก็เป็นสัตว์น้ำนะครับชนิดต่างๆครับในลำธารนะครับที่เราหาได้กันวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าปลาปากแดงนะครับ ปลาปากแดงก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับแต่ก็มีเกล็ดนะครับสังเกตตัวนี้นะครับก็บางพื้นที่ก็ทำเป็นพวก ขี้ปลานะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับก็เอามาสับๆนะครับแล้วใส่พวกเครื่องปรุงนะครับ
แล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับผม ได้รู้จักกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม น้อยนะครับน้ำในลำธารนะครับเราก็มาหาปลากันนะครับ มาดูกันนะครับว่า ปลา
เนื่องจากว่าจะหมดฤดูเขาแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นขาแล้วนะครับ ก็จะออกนะครับ ขึ้นจากน้ำนะครับแล้วก็ไปอยู่ตามในป่านะ ตัวนี้นะครับก็บางพื้นที่ก็ทำเป็นพวก ขี้ปลานะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับก็เอามาสับๆนะครับแล้วใส่พวกเครื่องปรุงนะครับแล้ว
ได้รู้จักกันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม น้อยนะครับน้ำในลำธารนะครับเราก็มาหาปลากันนะครับ มาดูกันนะครับว่า ปลาชนิดต่างๆที่เราได้มีปลาอะไรมั่งนะครับ แต่จะแนะนำให้รู้จักครับ
นี่นะครับนี่ก็เป็นสัตว์น้ำนะครับชนิดต่างๆครับในลำธารนะครับที่เราหาได้กันวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับมีอะไรมั่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็บางพื้นที่ก็ทำเป็นพวก ขี้ปลานะครับ เป็นการถนอมอาหารนะครับก็เอามาสับๆนะครับแล้วใส่พวกเครื่องปรุงนะครับแล้ว อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่าก็จะเป็นปลากั้งนะครับ ปลากั้งนี่ก็จะมีปริมาณที่หา เยอะเนี่ยนะครับ เป็นปลาหลักๆนะครับในลำห้วยนะครับมาหากันในวันนี้นะครับ
นี่ก็คือปลาชนิดต่างๆนะครับที่เราหาได้กันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ4 โมงกว่า
อันนี้ก็ ตำน้ำพริกกุ้งสดอร่อยนะใส่พวกมะกอกนะ แล้วมีพวกหอยหอมนะ หอยหอมก็ตัวโตอยู่นะครับนี่ก็เป็นสัตว์น้ำนะครับชนิดต่างๆครับในลำธารนะครับที่เราหาได้กันวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักนะครับมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ปลาเนื้ออ่อนอีกชนิดนึงนะครับ เรียกกันว่ากินกับผักกูด อร่อยนะครับสำหรับกุ้งในลำธารนะครับ